บรรยากาศอยู่ที่หน้าวัดศรีผดุงพัฒนา
ก็ใกล้จวนจะถึงเวลาสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามก่อนจะออกเมรุพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงปู่
ของพระครู ไพศาลรัตนานุรักษ์มื้อนี้ก็เป็นมื้อพระราชทานเพลิงศพเพิ่น
ในเวลา 9 นาฬิกา โยมก็เตรียมตระเตรียมตัวเด้อ 9 นาฬิกาก็ขึ้นสู่ศาลาธรรมสถานของวัดศรีประดุงพัฒนา
อ้าวสวัสดีครับ <laughs> ท้องไปได้แต่มาแต่ใส่นอท้อง
คุณพ่อเจอกันอีกแล้ว
บ่ ซื้อร้านหยังก่อนเฮ้อ
ขั้วบ้านหน้ากับเจตาที่มาให้ผัดซีอิ๊วหมวดน่ะนะอยู่ในวัดน่ะ
อยู่ในวัดอยู่ในวัดอยู่ในวัด
จ้า
มื้อนี้เพิ่นก็มาอีกมื้อ สุดท้ายเรามื้อนี้
ค่ะ
โย
เป็นมื้อพระราชทานเพลิงศพ
ม ที่ลืมกุญแจรถ
อ้าวอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้
รถอะไรไม่บอกเพราะว่า
อ เอาผู้ใดผ่านไปทางอันบ้านบ่สูงเนาะ
โยมรู้ตัวว่าทำกุญแจรถหาย
จ้าบ้านพ่อสูงจ้า
เส้นไปบ้านบ่สูงก็อย่าลืมไปแวะเด้อ
อยู่ในห้องน้ำติดต่อรับที่
จ้าโอ้ยพ่อคือความจำดีนะว่า
หอฉันเด้อ
ครัวบ้านหน้าจ้า
ศาลาหอฉัน
อ้าวโอเคโอเคครับ
กับเลขาคำใหม่ก็ได้เข้ามาหาคำใหม่ติดต่อว่าอย่างนี้ แล้วก็มาถามแต่ไม่บอกยี่ห้อเพราะว่าจะมีกลัวคนชุบมือเปิบมาอ้างว่าเป็นของท่าน
เอาเบิ่งโรงท่านทั้งนี้น้ำชากาแฟ น้ำชากาแฟ
เพราะว่ากุญแจของรถเนี่ยมันบอกยี่ห้ออยู่
อร่อยมากเลย
ท่านใดที่ทำกุญแจหายให้ติดต่อที่
ชิมได้ไหม
ศาลาหอฉัน
ชิมค่ะโอ้
โอ้เอาไม่กินแล้วละ
ติดต่อเข้ามาหาคำใหม่
พอดีชิ้นสุดท้ายถือว่าสายไปแล้ว
ว่าท่านทำกุญแจหายเก็บได้ในห้องน้ำ
แฟนหล่อสายไปแล้วอ่ะ พอดีเลยมีหลานสองคน จบพอดีเลยแลกกันพอดีเลย
ก็มาแต่ใส่แนวเกาะ มาแต่วัดใดน้อนี่น้อสวัสดีครับ มาแต่วัดใดเกาะ
อ๋อวัดป่าพวงทองค่ะถอยไปอีกหน่อยคุณตาถอยไปอีกหน่อยป้ายอยู่ตรงนั้นค่ะป้ายอยู่ข้างหน้า
โอ้
โยมที่เดินทางมาถึง
อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีเอาอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อครับเด้อ
วัดศรีประดุงพัฒนาในการ ร่วม พิธีออกเมรุพระราชทานเพลิงศพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูไพศาลรัตนานุรักษ์
ครับ เอานี่คือบรรยากาศอยู่ที่หน้าวัดศรีผดุงพัฒนาเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อ
โยมก็ รักษาสิ่งที่มีค่าของตัวเอง
วันพระราชทานเพลิงศพเพิ่น
กระเป๋าโทรศัพท์
ของพระครูไพศาลรัตนานุรักษ์หรือว่าปู่ใบ
และอะไรหลายอย่างตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ด้วยนะครับ
ไทยบ้านดุงหรือว่าในเขตอุดรก็ฮู้จักกันดีครับเจ้าของไม้ทองคำพุ่นล่ะครับเพิ่นเป็นนักเทศน์
อยู่ตามเต็นท์อยู่ตาม อะไรท่านก็พยายามรักษาของท่าน เพราะว่า
เอาเบิ่งร้านหมู เพิ่นขาย หมูในเขตอำเภอประดุงว่าง่ายว่าเป็นเจ้าของหรือว่าญาติพี่น้องกับร้านเดซ่าก่อสร้างนะครับนี่
อาคณะสัตยาโยมนะ เข้าไปรอในสถาน
ว่าไปเขากีมาแต่ไสนอนี่
เจริญพุทธสวดเจริญสวดพุทธมนต์ สวดพุทธมนต์ ถวายบำเพ็ญกุศลสำหรับวันนี้
วัดอัมพวันบ้านม่วงอกูแก้วอำเภอกูแก้วอุดรธานีพระอาจารย์ปัญญา
อ่านเอาอ่านเอา จ้า
ครับครับมาอนุโมทนาสาธุบุญนำ นี่ครับปันเขากี สองหมองสามหมองหลายหมองอยู่ อันนี้ก็วัดศรีอุดม เอาเดี๋ยวเบิ่งดูว่าเพิ่นมาจะใส่เนี่ย
ครูบาอาจารย์นะครับ เมตตาวันนี้อย่า รบกวนเรื่องการสูบบุหรี่นะครับรบกวนเรื่องการสูบบุหรี่ก็ขอให้อยู่ในที่ที่เหมาะที่ควรนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวโรงทานก๋วยเตี๋ยว เจสาติเพี้ยน
มารับกุญแจ กุญแจอยู่ไหนเนาะอาจารย์คำใหม่
เทศบาลหนึ่งเทศบาลหนึ่ง <laughs> เรียกเขาคักเต็มจอเลย ผู้จอยๆอ้วนตึมเลย <laughs> เอาเพิ่นขายเนื้อสดน้ำเด้อครับเด้อเจ้สา
โยมมารับกุญแจแล้วเด้ออาจารย์คำใหม่อาจารย์คำใหม่อยู่ไหน
ครับขายเนื้อสดในอำเภอประดุง
เพิ่ง
เพิ่นมาเฮ็ด
ให้ยกเข้ามา
โรงทานก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ หลายมื้อครับเพิ่นก็มาเฮ็ดโรงทานอยู่
เจ้าหน้าที่ทะเบียนมาถึงหรือยังเนาะมาลงทะเบียนให้ครูบาอาจารย์จากวัดสุวรรณ
ทางใน มื้อนี้มื้อสุดท้ายเพิ่นก็ออกมาบริการอยู่ทางนอก ครับ
ธาราราม
อันนี้แสดงว่าโรงเรียนพิชยวิทย์ ครูอาจารย์นักเรียนมาซอยเนาะหมู่บ้านนี่เพิ่นก็มาซอยจัด ตกแต่ง ด้านทางใน <laughs> เอาครับครับขอบคุณหลายๆเอาอย่าลืมกดติดตามเด้อตู้น้อยหรอยมาในช่อง
ขอชื่อเพจหน่อยค่ะ จะไปติดตาม
YouTube <laughs> เดี๋ยวมือ
ตู้น้อยหรอยมา
อันแห่เทียนพ้อกันอีกเที่ยวหนึ่งมือแห่เทียนเดี๋ยวสิบุกเข้าไปในโรงเรียนพุ่นละ ก่อนแห่เทียนนี่ครับ อาจารย์เพิ่นมาจากโรงเรียนพิทยาวิทย์เพิ่นก็มาซอยหมู่บ้านนี่เนาะจัดสถานที่ <laughs>
พอมาเลยสดบอก
ไล่ไปแล้วบาดนี้ก็เลยมานี่
เอานึกว่าไล่สดพวกหนูเลยทำ
หา ถ้าเฮาเฮ็ดสด
พระมหาคำใหม่
ถ้าเฮ็ดสดมันสิบ่ได้อันนั้นหน้าบ่ได้ช็อต
โยมมารับกุญแจ
อ๋อบ่ได้ช็อต
พระมหาคำใหม่อยู่ที่ใด
เอาน้ำอะไร
เพิ่งลงมา
หาช็อตพิเศษ
ที่
เอาไปได้ไหมเอา3 แก้ว
ด้วย
อ้าวโรงเรียนพิชยาวิทย์ครับเพิ่นมาซอยทั้งโรงทานวันก่อนนี่เพิ่นก็จัดสถานที่ซอย
โยมที่เดินทางมาถึงวัดศรีประดุงพัฒนา
เนาะ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ ตู้น้อยหรอยมาเด้ออย่าลืมติดตามใน YouTube หรือว่าเอาเข้า Google ไปโลดดีกว่า
วันรับการไปนิมนต์พระ ไปที่จุดบูชาพระไตรเด้อ โยมที่รู้ตัวว่าท่านบูชาพระไตร
เสียนเบิดสุอย่างสุแนวถ้าเข้า Google
ถวายพระสงฆ์ในวันพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูไพศาลรัตนานุรักษ์
<laughs> เห็นทั้ง Instagram เห็นนี่ยัง ทั้งเฟซทั้งไลน์มีเบิดอยู่ใน Google ดีกว่าเข้า Google ตู้น้อยหรอยมา
ให้ไป จุดตรงบูชาพระไตร
อ้าว
บริเวณเมรุของพระเดชพระคุณหลวงปู่
เอาอย่าลืมนะครับเด้อมื้อนี้มาซอยบุญ
ตรงนั้นบริเวณเมรุอยู่ แล้ว เขาจะได้เช็ค ว่าใครมาบ้างไม่มาบ้างและเจ้าหน้าที่จะแจกใบ
เอานี่คือบรรยากาศอยู่หน้า
ติดปัดหน้าอกให้
วัดศรีประดุงพัฒนา
และรักษาสถานที่ให้ท่าน
เอามาเบิ่งโรงทานเพิ่นมาซอยงาน
อันนี้คือเพราะว่าจะมานัดโยมไว้ก่อนว่า9 นาฬิกาโยมที่บูชาพระไตร
พระราชทานเพลิงศพของกูใบหรือว่าท่านเจ้า
ไปร่วมโรงทาน
พระครู
ถวายพระสงฆ์
ไพศาลรัตนานุรักษ์
ในวันออกเมรุพระราชทานเพลิงศพให้มาในเวลา 9 นาฬิกาถ้าโยมท่านใดถึงสถานที่แล้ว
ว่าอันนี้ มาตั้งแต่ อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพ
ให้รู้ตัวว่าต้องไปติดต่อทีู่จุดบูชาพระไตร
วัดเกาะแก้วภูซาง
ทางด้านทิศตะวันออกของเมรุ
ครับ
ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูไพศาลรัตนานุรักษ์ติดหน้าอกให้ท่านและจัดสถานที่ให้ท่าน
เดี๋ยวเบื้องด้านทั้งนี้เนาะ ครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว อ้าว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวของวัดป่าประสิทธิธรรมครับ บ้านดงเย็นครับ มาเบิ่งทางนี้ดูบัดนี้ ทางนี้โรงทานพ่อหมุน ลูกหลาน ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว นี่คือบรรยากาศอยู่ทางเขาเนาะ โรงทานเพิ่นมาซอยงานครับ นี่คือบรรยากาศ
จากวัดบ้านมงคลบ้านหนอง นำทีมด้วยพระอาจารย์บุญเรา
เอาบุญเอาเลข ให้เลขนำตัว ถืกรางวัลที่ 1 เด้อติ ถ้าถืกรางวัลที่ 1 จะลืมเด้อล่ะ ลืมซะล่ะ บ่ฮู้จักซ้ำติ อ้าว อ้าว อนุโมทนาสาธุบุญ ถืกรางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 หลายละ หลายรางวัลโลด อ้าว ปั้นข้าวจี่ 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 ไปทางนอกก็พ้อปั้นข้าวจี่ เข้ามาทางใน เข้ามาทางในก็มา มาทางในก็มาพ้อปั้นข้าวจี่ เอาว่ามันพาไปจี่ทางนอกนำ
เอาอ้าย
คือเห็นบ่มื้อเช้าคือเห็นนั่งอยู่ทางนอกอยู่ซั่นเนาะ ว่ามันจี่อยู่ทางนอกนำ
มันมีหลายกลุ่มตัว
มาถ่ายกับพี่นำเด้อ
มันหลายกลุ่ม
เอา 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 นี่ ซุมปั้น ซุมปั้นมีแต่ผู้แสบผู้สาวตัวนี่ โอ้ อ้าว ยาย สวัสดีครับ ว้าย ว่ามันสิมาบ่ได้ ว่าสิมาบ่ได้ เอา เอา
อันนี้เราไปนึ่งใส่อีกตัวมันได้ละเอียด เออ หั่นล่ะ เราเอาไปนึ่ง
อันนั้นเป็นปั้นข้าวก่ำบ่
อันนี้จ้ะ ข้าวก่ำ
เอา ข้าวก่ำก็มี
เราไปนึ่งใส่ข้าวฝากเลยละเอียด
ครับ ขอบคุณหลายๆ แต่ละถุงบาท
ถุงคือบ่มีล่ะ
เวลามันได้กัด
ถุงอยู่ทางปุ่นเบิดละบ่ ถุงน่ะ
ถุงอยู่นั่นรอบของต้นไม้
ไม่กี้ ไม่กี้ มีถุงจักใบบ่ให้เราเนี่ย